อืม ครับ อั่น มื้อวานเพิ่นว่าเพิ่น เอ่อ เฮ็ดเครื่อง อั่น โน้ตบุ๊กพังว่าซั้นว่า เฮ้ย ก็เลยยากอีก ก็เลยบอกว่าให้อัดอิหยังเกาะ TrueMove อิหยังเกาะ True YouTube อิหยังนั่นน่ะ เพิ่นให้บอกให้อัดให้ใหม่แหน่ว่าซั้นว่า เลยยากมาเฮ็ดใหม่ จักว่าไปเฮ็ดจั่งใดโน้ตบุ๊กพัง เพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้ก็ให้เว้าการเมืองหลายหลายแหน่ว่าซั้นว่า ก็บ่อยากไปยุ่งปานใดดอกเรื่องการเมือง การเมืองการเมียงทั้งหลายเนี่ย มันก็อย่างว่าล่ะเนาะ มันเป็นเรื่องบ่ค่อยสมควรเว้า เป็นค่อยเป็นเรื่องแบบ เว้าหม้องใดก็สิผิดกันหม้องนั้นน่ะนะ เลยบ่อยากสิเว้าปานใด ก็เว้าก็บ่ได้ก็มัน ซุมื้อนี้มันก็เกี่ยวข้องกับการเมืองเบิด การเมืองก็ดาย มันก็ มันก็ยากอยู่ มื้อวานก็จักเว้าหยังไปแหน่ อั่น เว้าถึงคนประท้วง อั่น ซุมเป่านกหวีดมื้อวานก็ดาย ก็เว้าไปซั้นนั้นล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดไปตามสิทธิ์ตามเสียงเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดได้นั่นล่ะ ก็เลยก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก เพิ่นก็เฮ็ดไปโลด ความรู้การเมืองการเมียงก็บ่มีหยังดอก บ่มีหยังเลย ไปก็เฮ็ดนา ไปนา เกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็เขาบอกมา อั่น จำนำข้าวเงินเพิ่นสิออกแล้ว ครับ แต่ว่าโดนบ่ก็แต่ว่าโดนเติบ ก็บ่โดนดอกนะ มันก็ประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็ถาม เพิ่นถามไถ่สู่ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่ บอกว่า งานเฮ็ดให้หลวง งานโครงการนั้นนี้ เพิ่นก็เงินก็ประมาณนี้ล่ะ เบิกเงินก็สิช้าแหน่นั่น เพิ่นก็สิมีขั้นตอนของเพิ่น เบิกเงินเบิกหยัง เพิ่นว่าผู้ใดไปเข้าคิวก่อนก็ได้ก่อน ผู้ใดไปเข้าคิวหลังก็ เออ ท่าเอา แต่ก็บ่เกินสองเดือน สองเดือน เดือนกว่านั่นล่ะ เพิ่นก็สิได้มาคือเก่าหั้นล่ะ งวดนี้ก็ได้มาก็พอสมควรอยู่ ก็สิได้ไปใช้หนี้ใช้สิน ธอ กอ สอ มาแล้ว สี่ห้าหมื่นกว่าพู้นล่ะ บัดนี้ก็บักหล้าก็สิอยากได้มอเตอร์ไซค์ว่าซั้นว่า ก็พอให้ซื้อดื้อได้อยู่เว้ยปีนี้ ดีอยู่ ได้หลายอยู่ ประมาณแปดเก้าหมื่นพู้นล่ะ ข้าวก็ดีอยู่ น้ำบ่ท่วม คันแม่นน้ำท่วมคือปีที่แล้วมันก็ โอ้ ยากอยู่ ยากยากยาก เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นก็พยายามช่วยแล้วหั้นนะ ว่าก็เห็นว่าไปขาดทุนตอนเอาข้าวไปขายอยู่ประเทศนอกก็ ก็เห็นใจเพิ่นอยู่ดอก ทีนี้เพิ่นก็ว่า เออ ให้ชาวนาให้ชาวนาอิหยังเพิ่นก็ ก็มันก็บ่ปานใดดอก เกวียนละหมื่นห้า เกวียนละหมื่นห้าก็แล้วแต่ความชื้นความหยัง เพิ่นก็หักไปตามนั้นล่ะ ก็บ่เป็นหยังดอกเรื่องจำนำข้าวก็ ก็เห็นว่าดีอยู่ครับ คุยคุยกันก็หลายคนอยู่ ก็ว่าก็ดีอยู่ ก็บ่ได้เลวร้ายปานใดดอก แต่ว่ารัฐเพิ่นก็สิอุ้มไว้หั้นนะ เพิ่นก็อยากให้ชาวนามืนตาอ้าปากได้คือว่าหั้นล่ะ มีเงินมีทองใช้หนี้ใช้สิน โค้งไปใช้หนี้ ธอ กอ สอพู้นน่ะ เออ มันก็ลงตัวกันนั่นล่ะครับ เลยว่าจักสิเว้าอิหยังเรื่องการเมืองก็ดาย บ่รู้จักสิเว้า คันว่า อั่น ที่ว่าไปประท้วงก็จักแล้วไปบุนี่ เห็นแต่ว่าสิสิ้นเดือนสิ้นเดือนก็สิเซาหั้นนะ มื้อวานก่อนก็ได้ นั่นลูกสาวลูกหลานก็โทรมาหาอยู่ เฮ็ดงานกรุงเทพ ก็บอกบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้งานเขาหยุดว่าซั้น ก็หยุดก็เลยว่าเออ เอ้า หยุดก็ได้พักผ่อนได้หยังก็เออดีอยู่ แต่ว่าหากเพิ่นก็หักหั้นติบัดนี้ค่าแรงเพิ่น เลยว่าโอ้ ม็อบเมิบอิหยังมันติดรถติดรถมันก็บ่ไหวจั่งซี้นะ ก็บอกให้พากันกลับบ้านล่ะมื้อวานนั่นน่ะ จักพากันกลับไปบุเนี่ย อั่น หัวหน้าเพิ่นอิหยังเกาะ หัวหน้าเพิ่นชื่อหยังเกาะ อั่น สุ สุ สุเทพ เออ พ่อใหญ่สุเทพ พ่อใหญ่สุเทพเด้อ ก็สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป อย่าให้มันเดือดร้อนชาวบ้านชาวช่อง สิปิดถนนปิดถนอกปิดถนนน่ะมันก็เดือดร้อน เซาซะ บ่ไหวดอกแบบนี้บ่ไหวดอก แค่ออกไปคนหลายหลายเขาก็เขาฟังเขาเห็นอยู่ บ่ต้องไปถึงกับไปเห็นว่าไปยึดอิหยังล่ะ ยึดประเทศบ่ แต่แถวนี้ก็บ่เห็นได้ยึดหยังเดะ ก็เลยบ่ได้ค่อยรู้ปานใด ยึดปิดนั่นปิดนี่ก็มันก็ลำบาก คนมันสิเฮ็ดงานก็ยาก บ่ได้เฮ็ดเขาก็บ่ให้เงิน ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่นี่ก็ลำบาก บ่มีเงินใช้ก็ลำบากจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง คันบ่มีงานเฮ็ดอยู่กรุงถอกกรุงเทพก็กลับมาบ้านเราก็ได้เด้อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมีแนวเฮ็ดอึดอยากเลย ปลูกผักปลูกหญ้ากินบ่ต้องใช้เงิน อยู่แบบง่ายง่าย อย่าไปหวังหลายกับการเมืองก็ได้ อีหลีแล้วก็บ่ค่อยไปเชื่อพรรคใดก็ได้ดอก พรรคใดก็บ่ค่อยอยากเชื่อมันดอก มันเข้าไปมันก็คือเก่าเบิดซุพรรค แต่ว่าก็ก็พยายามคุยกันว่าเออมันเป็นจั่งใดพรรคการเมืองพรรคการเมืองนี่ก็ได้ มันเป็นจั่งใดมันอยู่ยากอยู่แค้น เขาเป็นหยังกันล่ะฮึ เว้าสู่ผู้นั้นฟัง เว้าสู่ผู้นี้ฟัง เขาก็ว่ากันไปต่างต่างนานา ก็บ่อยากเว้าปานใดมันก็สิผิดกันก็ยังว่าหั้นล่ะ ก็เลยว่า อืม สุดท้ายแล้วก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดนโยบายดีดีออกมานั่นล่ะ เฮ็ดนโยบายดีออกมา ให้ได้เลือก ให้ได้มีตัวเลือกตัวหยังแหน่จั่งซี้น่ะ คันว่าผู้นี้โกง คันว่าผู้นั้นบ่ดี ผู้นี้ก็พยายามเฮ็ดนโยบายออกมาสู้กันให้มันดี ให้มันเห็นเป็น อั่น ชิ้นเป็นอัน ให้มันได้จับได้ต้องได้นะ จั่งว่า อั่น รัฐบาลของ อั่น พ่อใหญ่ทักษิณก็ ก็ว่าดีอยู่ โครงการเพิ่นก็มีหลายโครงการอยู่ที่เห็นชัดชัดนะ ก็เลยว่าก็การเมืองก็ผ่านผ่านมาโดนเติบแล้วล่ะ ก็บ่ได้ว่าหัวแต่มาสนใจดอกหวา ก็สนใจอยู่ ทักษิณก็เฮ็ดไว้ ชาวบ้านชาวช่องเพิ่นก็มักนะ ตามปกติเพิ่นก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดให้ดีก็มัก แต่ว่าเรื่องโกงเรื่องหยังนี่ คันจับได้ คันมีหลักฐาน คันเอาผิดได้ก็เอาโลด เอาโลด บ่ดีก็ว่าไปเลย บ่ได้สนับสนุนโกง แต่โครงการที่เพิ่นคิดออกมาเนี่ยมัน มันทุกรัฐบาลที่มีมามันก็ มันก็ดีกว่านะ มันดีกว่า โครงการสามสิบบาทจั่งซี้ก็ เออ แต่ก่อนก็ต้องขายงัวขายควายไปแล้ว ปู่ย่าตายายพี่น้องป้องปาย เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องไปปัวกันอยู่โรงบาล โรงบาลก็ต้องไปใช้ไปเงิน โอ้ หลายหมื่นหลายแสน ไปเยี่ยมไปยามกัน ขายข้าวขายควายไปทั่ว แต่ว่ามีโครงการสามสิบบาทของพ่อใหญ่ทักษิณก็ดี ดีเติบอยู่ รัฐเพิ่นก็รับผิดชอบให้ เป็นสวัสดิการของประชาชนเรา ดีดีดี ก็ว่าดีล่ะ ถึงว่าดีอีหลี นั่นล่ะ แล้วก็โครงการจำนำข้าวเพิ่นก็ เออ เพิ่นก็ให้ชาวนาก็เข้าใจ แต่ก็พยายาม อั่น ถามอยู่ดอกว่า เออ มันเป็นจั่งใด มันขาดทุนอีหลี เขาบอกเขาหลวงเขาไปขายบ่ได้รึจั่งใด แต่ก็บ่ได้ใส่ใจก็ว่าให้แต่เพิ่นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ขายให้ข้าวให้ได้เงินเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วย ช้าแหน่ก็ช่างเถาะ บ่เป็นหยัง ก็อดทนได้อยู่ นั่นล่ะ โครงการสามสิบบาทอิหยังก็ดีมา เออ แล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าก็อยู่บ้านนี่ล่ะ อยู่บ้านก็เฒ่าแล้วล่ะ ก็ได้เบี้ยมาก็พอได้ค่า ค่าหมาก ค่าหมาก ค่ายาเส้น ค่าหยังเพิ่นไปจิปาถะ แต่ว่าผู้เฒ่าเก็บเงินดี เก็บเงินเก่งแรง ลูกหลานให้สิบบาทยี่สิบบาทร้อยหนึ่งเก็บ ได้เบี้ยผู้สูงอายุก็เก็บ ผู้ลางคนก็อยากเป๊กก็เป๊ก เออ เป๊กไปพอได้เป็นกระไส อันนั้นก็เบี้ยผู้สูงอายุเพิ่นก็ดูแล เออ ดีอยู่ มันก็เป็นโครงการใหม่เพิ่น นั่นล่ะ ก็หลายหลายโครงการ เห็นว่าเพิ่นสิสร้างรถไฟความเร็วสูงหยังจั่งซี้นะ ก็เลยว่าอ้อ ก็ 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 ก็ดีอยู่ ก็สิได้ ลูกหลานก็สิได้นั่งรถปอกรถไฟแหน่ เออ ทันสมัยขึ้น เดินทางเร็วขึ้น ไปมาหาสู่กัน บางเทื่อ อั่น เฮ็ดงานอยู่ใกล้ใกล้เนี่ย จังหวัดอิหยังเนี่ย ร้อยกว่าโล เออ ถ้ามีรถไฟความเร็วสูงเพิ่นก็ เออ กลับบ้านมาอยู่กับลูกกับเต้า บ่ต้องไปเช่าบ้านเช่าช่องอยู่ ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันเปลือง ถ้ามีรถไฟก็ดี ไปกลับมาอยู่บ้านเรา สะดวกขึ้น การขนส่งการขายข้าวขายของหยังมันก็สิง่ายขึ้น จั่งซี้มันก็เข้าท่าอยู่ มันก็ดีอยู่ ก็เห็นดีเห็นงามนำล่ะ แต่ว่าต้องเอาให้ดี เรื่องทุจรอกทุจริตต้องเอาให้ดี แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นโครงการที่เพิ่นเสนอมาก็เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดได้ เพิ่นเห็นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดได้สนามบินสุวรรณภูมิจั่งซี้นะ ก็บ่เคยไปดอก เห็นแต่เขาว่า สนามบินสุวรรณภูมิก็ว่าสร้างขึ้นมาก็เป็น โอ้ ก็เป็นหน้าเป็นตาอยู่ ก็คือบ้านเราถ้ามีโต๊ะนั่งมีโซฟานั่งมี อั่น ม้าหินอ่อนจั่งซี้ เออ ให้แขกให้ไทบ้านเขามาเยี่ยมมายามให้นั่งให้สำบายแหน่ เขาก็อยากมา เขาก็อยากมา เบิ่งแล้วมันก็เป็นตาเป็นเจริญหูเจริญตาก็โอเค บ่เป็นหยัง ก็ให้คำนวณเบิ่งแล้วก็ อั่น เงินสิมาใช้สิมาสอยก็สิไปกู้สิไปยืมมาก็อย่าให้มันมีเรื่องคอร์รัปชันก็เบิ่งกันไปนั่นล่ะ ก็ต้องการแค่นั้นล่ะ เพิ่นบอกว่าให้เว้าเรื่องการเมืองแหน่หลายหลายแหน่ว่าซั้นก็เลยว่า ก็จักสิว่าจั่งใดก็ประมาณนี้ล่ะ เรื่องโครงการอิหยังเพิ่นก็ดีเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ แล้วบัดนี้มื้อนี้เพิ่นก็มายุบสภา ยุบสภาเพิ่นก็ ก็จั่งว่าล่ะ เพิ่นก็สิมีเหตุผลมีหยังของเพิ่น ก็บ่ว่า เดี๋ยวเข้าคูหาก็ผู้ใดมาก็หาเสียงหาหยังก็ว่าไป มีโครงการมีนโยบายดีดีก็ว่ากันไปเลย นั่งฟังอยู่ คิดเป็นอยู่ เรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงนั่น เดี๋ยวนี้บ่มีดอก ก็อยากได้อยู่ มีให้ก็เอา ก็เห็นแต่เขาว่ามันมีมันมี ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ ก็เขามาก็สิคือเก่าหั้นล่ะ รับเงินหมากาเบอร์อื่นจั่งซี้นะ ประมาณนี้ล่ะ บ่ซีเรียสดอก บักใดมันมาจั่งใดก็รู้อยู่เบิ่งอยู่ดอกว่ามันโกงมันบ่โกง เบิ่งเอา สิเลือกพรรคสิเลือกคนก็เอา ว่ากันไปตามนั้น เดี๋ยวนี้ยุคข้อมูลข่าวสารมัน มันก็ดีแล้ว นี่ก็ให้ลูกนี่ล่ะ ลูกหลานให้เปิด อันอิหยังเนี่ย โน้ตบุ๊กหยังเพิ่นเนี่ย เปิดให้ เออ เปิดให้แหน่ อยากเบิ่งหยัง อยากเห็นหยัง สิเขาอิหยังเขาแก้รัฐธรรมนูญในสภาเขาเป็นหยังเขาแก้บ่ได้ เราก็จำไว้ มาตราใดเขาเป็นจั่งใด เป็นหยังคือต้องแก้ แก้บ่ได้ เป็นหยังจั่งแก้บ่ได้ ก็จำไว้ ก็ให้ลูกหลานไปเปิดให้เบิ่งหั้นล่ะ เปิดให้เบิ่งแหน่ เปิดให้พ่อเบิ่งแหน่ลูก อืม เพิ่นก็เปิดให้เบิ่ง ลูกหลานเพิ่นก็เก่งอยู่ อั่น อินเตอร์นอกอินเทอร์เน็ตเพิ่นเดี๋ยวนี้มัน โอ้ ดีเติบอยู่ คิดฮอดไผอยากอิหยังยกหูโทรศัพท์โลด เปิดเห็นหน้าปั๊บเลย โอ้ ดีหลาย นั่นน่ะ พ่อใหญ่ทักษิณเพิ่นก็เฮ็ดไว้ดีอยู่ อั่น เรื่องนี้ก็ได้ อั่น โทรศัพท์ โทรสอบ โทรศัพท์เห็นหน้าเห็นตา ก็ดีอยู่นั่นล่ะ ก็เลยว่าถ้า อั่น เพิ่นแก้รัฐธรรมนูญอย่างที่เพิ่นว่าเพิ่นแก้บ่ได้ สิแก้แล้วก็มาห้ามมานี่ฟังกันไว้ มันก็บ่แม่น มันก็บ่ไหว เพราะว่าทุกคนที่เป็น สสเข้าไปในสภาก็หมู่เราหมู่โตนี่ล่ะเป็นคนเลือกเข้าไป ก็เพิ่นเฮ็ดนโยบายไว้แล้ว ก็ ก็อยากให้ไปเฮ็ดตามนโยบายนั่นล่ะ แต่บัดนี้ก็ไปขัดขาขัดแข้งเขาไว้ อันนั้นอันนี้ อันนี้บ่ได้ เฮ็ดขัดมาตราหกสิบแปด บ่ยื่นอัยการ ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเลย มันก็บ่ถูก ไปศาลมันก็ต้องไปผ่านตำรวจ ตำรวจสอบสวน สอบสวนแล้วก็ส่งอัยการ อัยการก็เบิ่งพิจสำนวนพิจารณา ก็เอาไปยื่นให้ศาล มันก็ต้องต้องผ่านทีละขั้นตอนนั่นล่ะ มันก็ถูกแล้ว บัดนี้มันก็ไปกระโดดข้ามไปศาลรัฐธรรมนูญเลย มันก็บ่แม่น มันก็บ่ถูกต้อง การชุมนุมใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เพิ่นก็บอกไว้ว่า อ่า ผู้ใดห้ามไปล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีประชา อิหยัง เพิ่นอิหยัง มหากษัตริย์เป็นประมุข ไปล้มล้างบ่ได้ระบอบประชาธิปไตย กับพระมหากษัตริย์เป็นของคู่กัน ในหลวง ในหลวงก็บ่อยากไปเอ่ยถึงเพิ่นก็เป็นผีอยู่เทิงหัวผี เลาก็เฮ็ดไว้ดีเติบอยู่ พ่อหลวงก็ได้ เฮ็ดงานเฮ็ดงานเมื่อย ขึ้นป่าขึ้นดงเข้าป่าเข้าดงพัฒนาสร้างเขื่อน เหงื่อย้อย โอ้ย เลาก็ ก็มาบอกตอนสองทุ่มซุมื้อ ก็เห็นอยู่ ก็เบิ่งความดีความงามเพิ่นก็เก่งเบิดซุแนวหั้นล่ะ บ่ได้ว่า บัดนี้ก็ อั่น ตอนรัฐธรรมนูญห้าศูนย์ ก็สิให้เอาบ่เอามาเฮ็ดประชามติ ก็บอกว่าแก้ได้ แก้ได้ว่าซั้นว่าเพิ่นว่า หว่างหนึ่งก็ขี่รถจากศาลากลางบ้านไปนั่งโสเหล่กับไทบ้านกับผู้ใหญ่เพิ่น ก็บอกอยู่ว่า แต่ก่อนก็บอกให้ แก้รัฐธรรมนูญแก้ได้แก้ได้นักวิชาการเพิ่นก็มาบอกว่าแก้ได้แก้ได้ทุกคนก็บอกว่าแก้ได้ แต่บัดพอแก้แล้วบัดแก้บ่ได้ก็โยนความผิดไป ให้รัฐบาล ว่าเพิ่นสิล้มล้างปกครอง ว่าเพิ่นสิโกงเพิ่นสินั่นเพิ่นสินี่เพิ่นสิเอาเงินคืนทักษิณโอ้ย พอแล้วพอแล้วอย่าสิไปเว้าหลาย เขาก็แก้ตามปกติมาตราหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นก็ว่าอยู่บอกว่าเออถ้าเกิดไปเซ็นสัญญารับรองกับ นานาประเทศ ก็ต้องผ่านสภา บัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอิหยังมันก็ช้าไปเบิดมันก็สมควรสิแก้อยู่ก็อย่าคิดเป็นอื่น อย่าคิดเป็นอื่น อย่าคิดเป็นว่าเขาสิโกงเขาสิหยังมาตราหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นก็ว่าอยู่บอกว่าเออ การจะทำสนธิสัญญาใดๆเพิ่นว่า เขาให้ผ่านสภาการสภาซะก่อนก็เลยบอกว่าถ้าเกิดน้ำท่วมคือจั่งปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วแหม น้ำท่วมบัดนี้สิสิกู้เงินจากประเทศอื่นก็บ่ได้ เฮ็ดหยังมันก็ติดอันนี้มันก็สิผิดก็เขาก็เฮ็ดบ่ได้เขาก็พยายามหาเงินมา ช่วยเหลือพี่น้องอั่น ผู้เขาลำบากลำบน บัดนี้เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็ไปแก้แล้วก็หาว่าเพิ่นไปลักหลับตีสี่ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บ่ได้ลักหลับดอกเพิ่นก็อยากแก้ให้มันแล้วว่าเปิดสมัยประชุมแล้ว นั่นล่ะ ก็อันประชุมอันชุมนุมอันเย้วเย้วเย้วอยู่อั่น อิหยังนั่น ประชาธิปไตย เพิ่นก็ มันผิดถึงมาตราหกสิบแปดมันก็ผิดอยู่แล้ว ก็ใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อมาล้มล้างการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประชาธิปไตยเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอกสิเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นระบบอิหยังก็เพิ่นว่า สภาประชาชนตินั่นล่ะ ก็ผิดแล้วมันบ่แม่นประชาธิปไตยมันเป็นประชาประชาชนมันผิดเบิดแล้ว ผิดตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้ว เซาเซาซะเซานี่มันแถไปก็บ่ได้ดอกมันดันไปก็บ่ไหวนะมันผิดตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่เริ่มแล้วตั้งแต่ว่าเออ มวลมหาประชาชนเพิ่นออกมาก็บอกว่ามวลมหาประชาชนส่ำใดมันก็มันสิสู้คนเลือกตั้งได้จั่งใดเขาเลือกตั้งออกมาแล้ว ก็บอกกัน สภาบ่มีความชอบธรรมในการอยู่แล้วก็มันก็แม่นอยู่รัฐบาลเพิ่นก็เฮ็ดผิดแล้วเพิ่นก็ออกมาขอโทษแล้ว ว่าเออผิดถ้าประชาชนบ่เอานำก็เออถอน ร่างพรบนิรโทษกรรมออกมาแล้วเพิ่นว่าจั่งซั้น ถอนออกมาแล้วถอนออกมาเบิดก็ย้านเขาเอาไปคืนใส่อีกเหลืออยู่ร่างหนึ่งร่างสอง จักหยังเพิ่นก็ว่าไปตามนั้นก็เลยมันแม่นบ่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่บ่เพิ่นก็เข็ดเพิ่นก็หลาบแล้วล่ะ บัดนี้ก็ให้เพิ่นยุบสภา ขู่ว่าสิปิดนั่นปิดนี่เพิ่นก็เอ้าๆๆๆโอเคคันอยากให้ถอยอีกเพิ่นก็มันก็ยุบสภาก็เข้าใจเพิ่นแล้วล่ะว่าเออ บ่อยากให้บ้านเมืองมันเกิดกะลียุคกะลีหยังนะคนฆ่ากันเลือดนองแผ่นดิน ก็บ่อยากให้เป็นจั่งซั้น เพิ่นก็ยุบ เพิ่นก็เป็นคนอ่อนโยนอ่อนหยังคันนายกผู้เป็นเป็นผู้หญิงเนาะคันนายกเป็นผู้ชายนี่โอ้ยเบิดเท่านั้น คือจั่งรัฐบาลที่แล้วก็จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ไทญาติพี่น้องไทหยังก็เข้าไปก็ หมู่กันก็ รบเจ็บล้มตายกัน ปานนี้ก็บ่ทันได้รู้เลยว่าผู้ใดเป็นคน เนี่ย ก็ส่ำนั้นล่ะก็เพิ่นก็บอกให้เว้าหลายหลายก็เว้าไปซั้นเว้าไปเรื่อยเปื่อยก็ บ่ได้มีแก่นมีสารก็ไปเรื่อยเปื่อยนั่นล่ะ ก็โดนล่ะ ก็หมดเท่านั้นล่ะ บัดนี้ก็เลือกตั้งสองกุมภา อยากให้เพิ่น มาหาเสียง ฝากไปบอกรัฐบาลแหน่ก็ได้ว่า นโยบายแก้รัฐธรรมนูญเอามาเลยเอามาเลยอยากให้แก้อยู่ อั่นมาตราสามศูนย์เก้า การกระทำการใดๆตั้งแต่ก่อน หรือหลัง การรับรัฐธรรมนูญนี้ถือว่าเห็นชอบด้วยรัฐธรรมนูญนี้ โอ้บ่แม่นดอกก็บ่มีความรู้เรื่องนี้ล่ะแต่ว่าประเทศอื่นคือสิบ่มีดอกอันมาตราแบบนี้ เอาออกซะ ก็เฮ็ดไว้ก็เองเฮ็ดเองก็จักว่าจั่งใดเฮ็ดเอง เสียเอง ทุกอย่างมันก็จั่งซั้นล่ะ บ่ยอมคิดหลายหลายก่อนสิเฮ็ดอิหยัง เขาเลือกตั้งกันมีเสียงของชาวบอกชาวบ้านเข้าไปก็ ก็อยากให้มัน เคารพสิทธิ์เคารพเสียงกันแหน่จั่งซี้นะ เลือกไปก็ไป แล้วก็ไปยึดอำนาจรัฐประหาร ยึดไปซื่อซื่อ เราโตกาไป แต่ว่าหั้น คนที่กาได้หลายเป็นเสียงรัฐบาลเขาก็คนหลายกว่าไปยึดอำนาจของเขาไป เห็นเขาเฉยเฉยเขาบ่ออกมาเว้าก็ มันบ่แม่นดอกเขาก็เครียดอยู่ เขาก็อยากให้รัฐบาลของเขาน่ะพิ เอ่อ บริหารบ้านเมืองไป เขาบ่ต้องไปยากกับผู้ใด เศรษฐกิจบ่ดีก็ขึ้นลงขึ้นลงตาม ภาวะเศรษฐกิจของ เมืองนอกอเมริกา ญี่ปอกญี่ปุ่นจีน ยิงกันเติมอยู่อิรักพู้น ของทั้งที่แพงแล้วเศรษฐกิจบ่ดีแล้วน้ำมันขึ้นราคาแล้ว เข้าใจมันเดี๋ยวนี้โลกมัน เป็นอันเดียวกันเบิดเดี๋ยวนี้สิเปิด เอ อี ซี แล้ว เปิด เอ อี ซี บัดนี้ก็ ไทบ้านไท พี่น้องอยู่ประเทศอื่นเพิ่นก็สิหลั่งเข้ามา ดูแลต้อนรับกันไปเศรษฐกิจก็สิหมุนขึ้นไป นักลงทุนก็สิเข้ามา แต่บัดนี้รัฐบาลก็บ่มีเสถียรภาพแบบนี้ก็แย่แย่เลย แย่หลาย ผลกระทบไปก็ถึงชาวนาคือเก่าชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวยางสวนยางสวนมันสวนอ้อยแม่นเบิด นั่นล่ะเฮ็ดกันเข้าไปอันใดที่มันดีก็เฮ็ดกันเข้าไป อันใดที่มันบ่ดีก็อย่าไปเฮ็ดเถาะ ขอร้อง ประเทศอื่นประเทศหยังเขา จั่ง จั่งอิหยังเนี่ย ล่าสุดพม่านี่ พม่าเขาเปิดประเทศแล้ว ไปแล้ว พัฒนาแล้ว นักลงทุนหลั่งเข้าไปแล้ว การท่องเที่ยวตามไปแล้ว ลาว เวียดนามจั่งซี้ มาเลเซีย สิงคโปร์ ไปแล้ว ก็ไปเบิดแล้ว อย่าสนำก้นเขาเถาะ เซาเถาะ ตั้งรัฐบาลขึ้นเลือกตั้งวันที่สองเอาเลย นโยบายออกมาเลย นโยบายแก้รัฐธรรมนูญเอามา เอามาอีก เดี๋ยวสิเลือกเอง คันผู้ใดมักแบบใดตั้งนโยบายขึ้นมาเลย ถ้าคิดว่าดีก็สู้กันทางนโยบายเลย เดี๋ยวสิ เราสิคิดเองดอก เราสิพิจารณาเองดอก บ่แม่นว่าบ่รู้ดอก เรื่องการหมอกการเมืองก็รู้พอรู้แหน่ก็พอได้คุยกัน ส่ำนี้ล่ะ เว้าโดนแล้วเดี๋ยวเขาท่า สิได้กลับบ้านคืนบัด เด็กน้อยท่าอยู่บ้าน นี่ก็บ้านเพิ่นดอกหวา บ้านตึก บ้านปูน บ้านร้านค้า เพิ่นนอนนี่ล่ะ กลับบ้านกลับช่องก่อนเด้อ ส่ำนี้เด้อ